ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือน สิบ ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน หากเป็นงานที่ต้องเดินทาง คุณจะกระตือรือร้นและโดดเด่นกว่าคู่แข่ง มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการ หรือเริ่มต้นเป็นนายตนเอง ผู้ใหญ่เพศชายที่กว้างขวาง จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานเป็นอย่างดี การเงิน คุณจะได้รับเงินแบบฟลุกๆ บางคนจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นอย่างทันตาเห็น เงินที่คุณคิดว่าจะพลาดก็จะได้มาในวันนี้ ยิ่งหากคุณทำบุญทำทานไว้เยอะ วันนี้บุญนั้นจะให้ผลกับคุณเป็นโชคลาภเงินทอง ความรักและครอบครัว ความรักของคนที่คุยคุยกันอยู่ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดี อาจได้ไปทานข้าวด้วยกัน ให้เร่งทำคะแนนนะคะ คนรักครอบครัว มีความรักเกื้อกูลช่วยเหลือกันและกันเป็นอย่างดี สีมงคล สีเขียว เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้รับความร่วมมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน กิจการที่ทำอยู่จะเริ่มมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย คุณไม่มีอะไรให้ต้องกังวล สถานการณ์ที่เคยย่ำแย่ หรือคาบเกี่ยวให้คุณต้องลุ้น จะจบลงด้วยดี ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ก็ระวังจะมีคนมาอิจฉาในความสำเร็จของคุณ ไม่ต้องสนใจนะคะ การเงิน ลูกหลานหรือบริวารอายุน้อยจะสร้างปัญหาให้กับเงินในกระเป๋าของคุณ ต้องคอยระวังควบคุมความซุกซนและรู้เท่าไม่ถึงการของพวกเขาไว้ให้ดี เพราะวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่เงินจะรั่วไหลเพราะพวกเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่คุณจะตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ และเขาก็ดูจะสนใจคุณเช่นกัน ให้ลองหาวิธีสานสัมพันธ์เลยนะคะส่วนคู่รัก คุณจะได้รับของขวัญจากคนรัก เป็นของมีค่า ของสวยงาม อาจจะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้นในวันนี้ได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ทำงานเหนื่อยสักหน่อย ทั้งงานใหม่ที่เข้ามา และงานเก่าที่ต้องแก้ไข แต่วันนี้คุณลุยเต็มที่ มีพลังที่จะจัดการงานทุกอย่างให้เสร็จตามความตั้งใจ มีความมั่นใจสูง การเงิน วันนี้ต้องระวังการถูกโกง ถูกหลอกให้เสียทรัพย์ การเงินค่อนข้างฝืด บริหารอย่างยากลำบาก บางคนจะเหน็ดเหนื่อยท้อแท้ในเรื่องเศรษฐกิจเงินทองที่ขาดมือ ให้ระวังอย่าคิดมาก เพราะความคิดชั่ววูบจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของตนเองได้ง่าย ความรักและครอบครัว ความรักของคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดี หมายปองใครไว้ก็ตรงเข้าไปทำความรู้จักได้เลยนะคะ บางคนจะได้คู่เป็นคนที่มีฐานะดีอีกด้วย ส่วนคนมีคู่ ความรักหวานชื่นดี ไม่มีปัญหากวนใจ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณชอบใช้เดียว ทำงานวันนี้มีความมั่นใจสูง จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งคุณจะทำได้ดี ยิ่งเป็นงานที่เสี่ยง ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด ก็จะเข้าทางคุณอย่างมาก บางคนจะมองว่าคุณมั่นใจเกินไป การเงิน การเงินไม่มีสะดุด คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินรางวัล หรือเงินฟลุกๆ บางคนจะเป็นเงินจากการเชิดชูเกียรติ เงินสนับสนุนจากความดีที่คุณทำมา ค้าขายจะหาเงินง่าย ส่วนผู้ที่รับจ้างทั่วไป อาจจะได้เงินเพิ่ม หรือเงินพิเศษ ทั้งยังรู้จักใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนมีครอบครัว บุตรหลานของคุณจะเป็นศูนย์รวมความรัก มีเกณฑ์ได้อยู่ร่วมกันในสถานที่แห่งความหลังอันหอมหวาน คนโสดก็อาจได้กลับไปคบกับคนคุ้นเคย อาจเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าที่แอบปิ๊งกันเมื่อสมัยยังเด็ก ก็หวานชื่นดีค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณจะโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงาน ยิ่งงานที่มีการแข่งขัน คุณจะยิ่งก้าวหน้านำผู้อื่นไปลิ่ว ความตั้งใจจริงเป็นส่วนสำคัญในความสำเร็จของคุณ แต่ก็ต้องระวังจะดูดุดันเคี่ยวเข็ญจนเกินไป ทำให้เกิดความเครียดในการทำงานกับผู้อื่นได้ การเงิน ระวังการใช้เงินเกินตัว หรือใช้เงินช่วยเหลือคนอื่น โดยลืมนึกถึงตัวเอง ผู้ที่ทำงานสาธารณกุศลจะได้รับเงินบริจาคเข้ามามาก ทำให้ทำประโยชน์ได้มาก วันนี้มีเกณฑ์เงินออกมากกว่าเงินเข้า ความรักและครอบครัว คนรักครอบครัวมีความสุขสมบูรณ์ ความรักช่วยหล่อเลี้ยงครอบครัวของคุณให้อบอุ่น และเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่น คนโสดรู้สึกอยากสร้างครอบครัวในฝันให้เป็นจริง เปิดใจรับคนเข้ามาในหัวใจมากขึ้น สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วง เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสิริมงคล เพิ่มกำลังใจ และความนิยมยกย่อง เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานของคุณจะมีการลงทุนที่สูง หรือต้องใช้หุ้นส่วนเข้ามาช่วยกระจายงานและความเสี่ยง แต่จะเป็นงานที่มีความก้าวหน้า วันนี้เหมาะกับการทำงานที่เกี่ยวกับการเงิน ซึ่งต้องมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบและซื่อสัตย์ คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในธุรกิจหรืองานที่ทำ การเงิน การเงินดีขึ้นเป็นลำดับ หากต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ให้ปรึกษาผู้ใหญ่เพศหญิงในครอบครัว จะช่วยคลี่คลายได้ งานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ดอกไม้ เครื่องประดับ เสื้อผ้า อัญมณี จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว จะมีการรวมกลุ่มกันของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง หลังจากที่ไม่ได้พบปะกันมานาน มีความสุขสนุกสนาน คนโสดมีเกณฑ์พบรักในงานเลี้ยงรุ่น หรืองานที่ได้พบปะผู้คน หรือได้พบรักกับเพื่อนเก่าที่เคยชอบชอบกันมาก่อน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่จะเริ่มมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณมีความละเอียดอ่อนในงานที่ทำ ใส่ใจและเข้าใจในงานเป็นอย่างดี งานที่ทำอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่รวดเร็วดังใจของผู้อื่น แต่ผลงานจะออกมาดีจนคนต้องชื่นชม และสมกับการรอคอย คุณจะได้รับความนับถือมากขึ้น การเงิน คุณหาเงินได้หลายทาง แถมยังคล่องแคล่วในการบริหารเงิน จึงทำให้วันนี้ไม่ว่าจะจับงานใดก็จะทำเงินได้และโดดเด่นอีกด้วย แต่วันนี้คุณจะใช้เงินเยอะ เพราะติดนิสัยมือเติบ ชอบช่วยเหลือคนอื่น และซื้อของแบบไม่คิดถึงราคา แต่อย่างไรการเงินก็ยังคล่องมือดี ไม่สะดุดค่ะ ความรักและครอบครัว คนรัก ครอบครัว มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข ได้รับมรดก หรือมีโชคทางการเงิน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันดี คนในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์จะดีขึ้น คนโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบคนที่พลั่งพร้อมและถูกใจกัน สานสัมพันธ์ต่อได้ในอนาคต สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดี เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน ไม่มีอะไรจะได้มาง่ายๆในวันนี้ มีเกณฑ์ที่จะต้องอดทนในสถานการณ์ของการงาน หรืออาจได้รับข่าวไม่สู้ดีในเรื่องธุรกิจ วันนี้ไม่เหมาะกับการร่วมหุ้น หรือตัดสินใจลงทุน เปิดร้านใหม่ ให้รอไปก่อนค่ะ การเงิน เงินเข้าของคุณส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่มาจากต่างประเทศ ยิ่งทำงานที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ ค้าขายข้ามชาติ จะยิ่งสร้างรายได้ได้ดี คุณมีเกณฑ์ใช้เงินในการลงทุนใหม่ๆ เช่น การขายออนไลน์ไปทั่วโลก ใช้เงินทุนไม่มาก แต่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คุณมากขึ้น ความรักและครอบครัว แม้มันจะเจ็บ แต่ก็ถึงเวลาที่ต้องพอแล้ว การจบครั้งนี้จะทำให้ความคิดคุณกระจ่าง สดใสขึ้นในอนาคต คุณอาจตัดสินใจเอง หรืออาจเพราะถูกปฏิเสธ ให้ระวังความเครียดที่อาจทำให้คุณล้มป่วย และระวังอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวกับหลังไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ